มาขอดูหน่อยนะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บให้ดูหน่อย โอ้โอ้ จะได้ใส่ถุงมือยางนะครับพี่น้องโอ้นี่เพิ่งออกก็มีแมนตัวเปียกอยู่หัน
เพิ่งออก
จ้าจ้าดูข้าสันหันบ่ท่านได้ปล่อยหรอกเนาะ สมาชิกใหม่นะครับมีตัวขาวตัวเหลืองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามันลงไม่มันสิเหยียบลูกตายเลยพ่อ
ไป มาเหยียบดอกมันบ่ท่านเบิดก็มี เดี๋ยวพ่อจะมาดูใหม่นะลูกเด้อ เดี๋ยวจะมาดูใหม่นะ เดี๋ยวถ้าหากยังไง ออกวันนี้ตอนเย็นนะ คลอดให้หมดนะลูกนะอันนี้เดี๋ยวยังกำลังบอกอยู่ มันล้าวแล้วในลูกนึงครับพี่น้องครับนั่นนี่ครับ เห็นไหมครับลูกนี้ครับล้าวแล้วครับ ใกล้จะออกแล้วครับ โอเค ไปออกไปเจอกันคลิปหน้าครับ มาเบิ่งตัวนี้นะครับ สมาชิกใหม่ผมนะครับอันนี้นี่ครับผมได้มาตัวหนึ่งครับเกิดสงสัยเป็นลูกของฝั่งนี้นะครับก็เลยแยกมาไว้พี่เดียวนะครับนะ เป็นไก่แฝดนะครับ นะครับไก่แฝดครับตัวสีเหลืองนะครับนะ มาเบิ่งพี่ครับ อันนี้ก็สีเหลืองเหมือนกันนะครับแต่ว่า อันไหนพี่เป็นน้องนะครับเบิ่งเอาเองนะครับด้วยพี่น้องครับ ตอบก็ถือครับไปออกไปข้างนอกกัน โอ้ยเหม็นขี้ไก่เว้ยเหม็นขี้ไก่ยังเลยเหม็นขี้ไก่ขี้เหนียว เอ้ยห่วงลูก จิกมืออีพ่อ ไอ้ขาวๆเนี่ยขาวๆเนี่ยปากใครวะเนี่ยขาวๆเนี่ย สมาชิกใหม่ของผมนะครับ อยู่ข้างๆคอกเป็ดคอกไก่นะครับก็มีต้นยางต้นหนึ่งครับ กรีดอยู่ครับว้ายได้เยอะหลายแล้วครับพี่น้องครับกรีด เพิ่งเดี๋ยวกรีดนะครับนะ ครับนะ โอเคครับไปเบิ่งกันต่อนะครับนะ เหลือต้นเดียวครับผมปลูก ปลูกไอ้ สิบกว่าต้นนะครับเหลือต้นเดียวขอรอนะครับ แถวนี้แม่นเบิดครับ พื้นที่เล็กๆนะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ มะขอพร้อมนะครับต้นมะขอนะครับหมากยังอยู่นะครับพี่น้องครับแซ่บครับตัวนี้ครับ อันนี้มา กินกันอย่างนี้แหละ ส่วนที่เหลือ ลงน้ำมาแล้วครับพี่น้องครับ ม้วนครับนะครับ พี่ครับทางทางทางคนลงนะครับ ได้กินอีปูนะครับได้กินอีปูได้กินกบกินหยังกินสารพัดครับ ที่ผม ปล่อยไปนี่เรียบร้อยหมดแล้วครับพี่น้องครับ แปนเอิดเติดนะครับแปนเอิดเติดเสร็จแล้วนะครับนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ผมด้วยเด้ออย่าลืมนะครับ Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจครับ คนสู้ชีวิตครับ วิธีการสู้ชีวิตครับบวบเหลี่ยมกับปลูกเองครับ สวัสดีครับ